นะครับ นี่ก็ มาทำคอกงัวคอกควายนะครับ ตอนนี้ก็ พิจารณา เสาอยู่ครับ จะทำได้บ่ครับ มันมวนนะ งานบ้านแล้วนะครับ มื้อนี้มาทำคอกกระบือครับ พู้น เพิ่นพักเหนื่อยเพิ่นนั่งสูบยาเปื่อยเว้ยอยู่พู้นนะครับ นะครับ เสาก็สั้นครับ สิต่อเสาได้บ่ครับ เสาก็ผุผุครับ พิจารณาช่วยแหน่ มื้อนี้ พู้น มื้อนี้ครับ กะว่าสิเฮ็ดมื้อนี้ให้มันแล้วครับ มื้ออื่นเพิ่นสิเอาโคกระบือมาลงครับ นะครับ พิจารณาหลุมครับ หลุมมันใกล้กันครับ คอกมันแคบครับ สิขยายออกไปจักประมาณสิบ เซนครับ ก็ได้สิ นะครับ น่ามาอีกประมาณคืบหนึ่งครับ วาหนึ่งประมาณนี้ครับ จากเสาเก่าครับ ยืดออกมาอีกประมาณ วาหนึ่ง นะครับ สิแล้วบ่น้อมื้อนี้เนาะครับ พิจารณาเสาอยู่ เสาก็สั้นสั้น ครับ ไม้ก็บ่มีครับ มีแต่ไม้เก่าเก่า มันสิเฮ็ดได้บ่บุครับ นี่ครับ ครับเบิ่งนะครับ
ไปซื้อไม้อยุ่นบ้านน้อย